สวัสดีปีใหม่กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่น่ารักนะครับผมเนาะ สวัสดีปีใหม่ วันนี้เริ่มวันแรกของปีนะครับก็ให้ทุกคนมีความสุข มากๆนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองนะครับผมเนาะ แข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผม นี่เอาอาหารให้เด็กๆนะครับดูดีๆกิน กินจนนอนหลับ อิ่มยังมันรอดอิ่มยังเดี๋ยวอาหารให้เด็กๆนะครับ กตักทายกันปีใหม่คลิปแรกนะครับของปี ครับเมื่อคืนน่าจะไม่ได้หลับได้นอนแล้วครับเด็กๆต่างแซงซี่เสียงนะครับ พอดีๆกินแล้วก็สลบ <laughs> กาถ้วยข้าวเลยครับ จะมาดีๆ ยิงเล็กนะครับ แล้วก็นี่สุดหล่อบนรอดอิ่มยัง อิ่มยัง อ่ะ อิ่มยังอ่ะดู สุดหล่อ อิ่มแล้วอ่ะ อ่ะ สวัสดี เอฟ ซี ก่อนเดี๋ยว ทักทาย เอฟ ซี เดี๋ยวปีใหม่แล้วเดี๋ยว ดูครับ อ้วนจำมั่ม <laughs> สุดหล่อ แม่ก็ทำความสะอาดขออะไรให้สักนิดนี่โอ้โหตูกน้ำสักนิดนี่คือ ไม่ได้ครับเอาเร็วกินต่อเร็ว ดู สุดหล่อ ล่อนะครับอ่างเลยสวย สมบูรณ์ เออเอาพักผ่อนไม่หนาวแล้ว รอด รอดยังงอนลุงเดียอยู่ครับเขานอนอยู่ตะกี้ตึงลุงเดียทำความสะอาดขอกเลย ก็ถูกน้ำเขาไม่พอใจลุงเดีย เขางอน เอ้ย อืมอืม เป็นไรอ่ะงอนอ่ะ ดูดูดูครับ มันมีตีแห้งอยู่นิด <laughs> หนัง เนี่ยมันเกินไปนะ ฮะ ยิงเล็กนวน ดิเด้ <laughs> ยังห่วงอยู่เลยนะครับผมนะดู ยิงเล็กตัวจะเท้าแม่แหละ อืม อืม การเริ่มต้นปีใหม่แล้วนะครับผมวันแรกของปีนะครับ ก็มีแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิต ทั้ง เอฟ ซี แล้วก็ลุงเดียทุกๆคนนะครับผมเนาะ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ทุกๆคน ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ยังเป็นห่วงและก็ติดตามให้กำลังใจเด็กๆกันมาตลอด
ดุกดิกเดี๋ยว
พ่อภัทรวุฒินะครับตะกี้มา แกก็น่ารักนะครับซื้อของมาฝากเด็กน้องเด็กๆเนาะ เอาอาหารขอบคุณมากๆเด็กๆจำได้ นะครับได้ยินเสียงแกไหมครับตะกี้ โฉบสักนิดหนึ่งนี่ นี่ครับ เด็กๆได้ยินเสียงจำได้ครับผม นี่
หญิงเล็ก หญิงเล็ก
เด็กๆได้ยินเสียงก็จำได้
ดีดี ดีดี
แน่
หญิงเล็ก ดีดี หุ่นไหลนะเราอะเสียงดังวะ นะเสียงดังนะเราอะ ทำไมกลัวพ่อไม่รักเหรอรักเหมือนกันแหละ เออ รักเหมือนกันแหละ อ๋อหญิงเล็กเธออะไรของเธอเนี่ย
นี่เป็นพ่อ
สวัสดีสวัสดีช่องมาเดียครับ
ครับสวัสดีครับผมนี่โกตู กาญจนบุรีเลยนะครับผมนี่ <laughs> เดี๋ยวกลับการนะครับ น่ารักกับพ่อภัทรวุฒิครับ
ย่าสิอย่ากัดสิ
นี่
ให้พ่อจับหุ่นดีๆหญิงเล็กเดี๋ยวเดี๋ยว เรา โล่อะหญิงเล็กอะ
น่าน่าน่า
โล่เราอะ อ่ะอ่ะ ไม่ต้องมากัดมือพ่อดิ แทงมาเลย อืมดีดีกว่า
ก็เป็นพ่อฮักที่น่ารักอีกคนนะครับผมเนาะ น่ารักมากๆพ่อภัทรวุฒินะครับผมเนาะ ก็อยู่สมัยอยู่เมืองกาญก็อยู่ไม่ไกลกันนะครับ แต่ดูกับ เอฟ ซี ไม่เคยเจอกันนะครับอยู่เมืองกาญ เพราะต่างคนก็ ลุงเดียก็ไปทำงานอยู่นะครับแต่ก็อยู่คนละซอยกันเสียโดยซ้ำนะครับเดินตึ้ง แต่มารู้จักกันที่นี่ดูครับ <laughs> แล้วก็น่ารักครับ น่ารักมากๆกับเด็กๆนะครับ น่ารักมากๆกับเด็กๆทุกคน ทุกตัวครับและก็เด็กๆจำได้นะครับเด็กๆจำได้พอภัทรวุฒิหมดทุกคน ไม่มีโวยวายมีแต่ให้ลูกพัว ซึ่งแกเรียกบุญรอดว่าหลาย ถ้าไม่ได้ไปลูบพัวเขาด้วยก็ไม่ยอม บุญหลายบุญหลายแกเรียกบุญหลายนะครับ เจ้าบุญหลาย ฮะ เจ้าบุญหลาย อย่างงอนลงเดียวยังหายงอนได้แล้ว ก็ล้างให้มันสะอาดก็ใจไหม หายงอนได้แล้วอืม อืม อืม หายงอนได้แล้ว กินข้าวกินปลามายัง ก็มาเย็นๆนะครับผมเนาะมาไกลนะครับจากเมืองกาญน่ารักครับน่ารักมากๆ เป็นพี่ชายอีกคนนึงครับผมที่น่ารัก เสมอต้นเสมอปลาย อ่าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตให้ เอฟ ซี นะครับที่ยังเป็น ห่วงและก็คอยติดตามนะครับ รักเด็กๆซี่ค่า และก็ให้กำลังใจ กันมาตลอดนะครับขอบคุณมากๆขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครอง เกินปีใหม่แล้วสิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปปีเก่าหมดแล้วนะครับผมนะเหลือแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับผมนะ สุขภาพแข็งแรงครับ ร่ำรวย ความสุข ร่ำรวยสุขภาพ เอฟ ซี มีความสุขทุกคนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม